ประกันสุขภาพ เอ ไอ เอ Unilink ประกันควบการลงทุนวงเงินค่ารักษาพยาบาล ห้า ล้าน หญิงวัย สี่ ปีนะคะ เริ่มต้นที่อายุ สี่ ขวบค่ะ ช่วงแรกเนี่ยเส้นสีเหลืองเนี่ยค่ะก็ยังไม่โตนะคะ แต่บริษัท เอ เอ เราก็เลยมีวงเงินสีฟ้าให้ที่สูงนะคะ ที่ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยจ่ายกรณี หนึ่ง คุ้มครองชีวิตนะคะ สอง พิการทุพพลภาพนะคะ ก็จะให้เงิน หนึ่ง ล้านมาใช้ก่อน แต่ว่าประกันชีวิต หนึ่ง ล้านก็ยังอยู่นะคะ เวลามีเหตุไม่คาดฝันเนี่ย เขาจะเอาสีเหลืองรวมกับสีฟ้าค่ะ คืนให้เป็นเส้นสีแดง สีแดงเนี่ยก็คือเส้นคุ้มครองชีวิตนะคะ สีเหลืองเป็นเงินส่วนที่เพื่อนๆนะคะสามารถเบิกถอนได้ ตรงนี้ค่ะ ตัวอย่างชำระเบี้ยถึงอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ ก็คือชำระ ยี่สิบ งวด ยี่สิบ งวด แล้วก็ให้ความคุ้มครองต่อไป แล้วค่อยๆลดความคุ้มครองลงตอนอายุ สามสิบ เนี่ยค่ะ สามสิบสอง เนี่ยค่ะ ลดเหลือ แปดแสน บาทเนาะ อ่า แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆ ตอนอายุ สี่สิบ ก็ลดความคุ้มครองลงไปให้ต่ำสุดนะคะ อายุ สี่สิบแปด ก็ลดไป ลดไปเรื่อยๆ จนอายุ ห้าสิบห้า เนี่ย ก็ลดความคุ้มครองเหลือที่ อ่า ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะคะ ตอนอายุ ห้าสิบห้า ก็จะทำให้ตัวมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนเนี่ยค่ะ สามารถคุ้มครองประกันให้ไปจนถึงอายุ เก้าสิบสี่ นะคะ ได้ถึงอายุ เก้าสิบสี่ ค่ะ แต่ระหว่างทางเนี่ย สมมุติว่าอายุสัก อ่า เจ็ดสิบหก ไม่ ไม่อยากคุ้มครองต่อ ก็รับก้อนสีเหลืองคืนไปได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถมาจ่ายหรืออยู่จ่ายระหว่างทางได้ค่ะ เพิ่มเพิ่มลดลดได้ แล้วก็เติมท็อปอัพได้นะคะ จะจ่ายไปจนครบตลอดเลยก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าจ่ายนานนะคะ เงินมันก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ อันนี้อย่างเช่นเรากลับมาจ่ายใหม่นะคะ มูลค่าของกรมธรรม์นะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นสูงปื๊ดเลยนะคะ อายุ เก้าสิบเก้า มีเป็นแบบ ยี่สิบแปด ล้านเลยนะคะ ตัวอย่างกองทุนที่จัดให้ลูกค้าดูเนี่ยก็จะเป็น สาม กองนี้นะคะ มีเซ็ตไทย ห้าสิบ นะคะ แล้ว Enhance ห้าสิบ อ่ะ ก็คือเซ็ต เซ็ต ห้าสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พวกเกี่ยวกับอสังหานะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเกี่ยวกับกองทุนต่างประเทศอย่างเช่นพวก Netflix Apple Incorporated Microsoft Facebook Google ค่ะ ลงทุนในต่างประเทศนะคะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนเฉลี่ยย้อนหลังที่ดูมาก็คือ หกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าปรับเปลี่ยนได้นะคะ ก็ตัวนี้จะมีในส่วนของ เงินออม แล้วก็ส่วนของเบี้ยสุขภาพรวมกันในก้อนเดียวกันค่ะ